จีนจะสร้างเขื่อนกั้นแม่น้ำสายหนึ่งซึ่งอยู่ในเขตปกครองตนเองทิเบตนั่นก็คือแม่น้ำยาลุงซางโปโดยพิธีการก่อสร้างก็เริ่มขึ้นเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมามีนายกรัฐมนตรีของจีนหลี่เฉียงของเอ่อไปเป็นประธานโปรเจกต์นี้มีชื่อว่าเมื่อตั๋ว Hydropower Station ตั้งอยู่ในเขตปกครองตนเองทิเบตสร้างขึ้นบนตอนล่างของแม่น้ำยาลุงซางโปซึ่งบางช่วงของแม่น้ำสายนี้เนี่ยมีความสูงต่างกันถึง สองพัน เมตรเป็นระยะทาง ห้าสิบ กิโลเมตรแปลว่าอะไร แปลว่าพลังน้ำเนี่ยมันแรงมาก คือถ้าเกิดระดับของน้ำในแม่น้ำมันแบบมันเรียบน้ำจะไหลเอื่อยๆนึกออกปะแต่ถ้าเกิดระดับของน้ำในแม่น้ำเนี่ยมันมีความสูงแล้วลงมาต่ำเนี่ยแสดงว่าน้ำที่มันไหลลงมาเนี่ยพลังมันเยอะมาก แล้วมันก็จะทำให้ไปปั่นเครื่องกำเนิดไฟฟ้าได้พลังงานเยอะ เพราะฉะนั้นนี่คือเขาเรียกเป็นลักษณะทางกายภาพที่โดดเด่นของแม่น้ำแห่งนี้แล้วก็เลยทำให้จีนรู้สึกว่าเฮ้ยมันน่าจะผลิตพลังงานได้เยอะก็เลยเอาคอนกรีตไปกั้นเลย ความต่างที่สูง สองพัน เมตรเนี่ย คิดดูน้ำมันลงมามันเหมือนน้ำตกอะเนาะมันก็จะบาปั่น ปั่นไฟได้เยอะเลยแหละ โดยโครงการนี้ใหญ่โตมโหฬารมากนะเชื่อว่าสร้างเสร็จแล้วจะเป็น เขื่อนพลังน้ำที่ใหญ่ที่สุดในโลกจะมีการสร้างสถานีไฟฟ้าพลังน้ำห้าสถานีต่อกันเป็นขั้นบันไดเพื่อปล่อยน้ำจากสถานีหนึ่งไปยังอีกสถานีเพื่อผลิตไฟฟ้าอย่างต่อเนื่องโดยสื่อจีนระบุว่าเขื่อนนี้จะสามารถผลิตไฟฟ้าได้ปีละ สามแสน ล้านกิโลวัตต์ต่อชั่วโมงถ้านึกไม่ออกมันเยอะขนาดไหนเทียบเท่ากับปริมาณที่อังกฤษใช้ไฟฟ้าปีหนึ่งมูลค่าการก่อสร้างเขื่อนแห่งนี้อยู่ที่ หนึ่งจุดสอง ล้านล้านหยวนเงินไทยประมาณ ห้าจุดสี่ ล้านล้านบาทเมื่อตั๋วจะกลายเป็นเขื่อนที่ใหญ่ที่สุดแซงหน้าเขื่อนสามผาหรือ Three Gorges Dam นะคะซึ่งก็เป็นเขื่อนที่จีนสร้างนายกรัฐมนตรีหลี่เฉียงของจีนบอกว่านี่คือโครงการแห่งศตวรรษส่วนสื่อของรัฐบาลจีนบอกว่าพลังงานไฟฟ้าที่ได้จากเขื่อนนี้จะถูกส่งไปยังภูมิภาคอื่นของจีนแล้วก็ใช้ในทิเบตด้วย